ความปลอดภัยหูฟังอีกลูกเล่นใน iOS นะครับ เป็น iOS tip จากนายหมอคอม สวัสดีครับ ผมสีโชควารินันท์บริการหมอคอม 1414 plus นะครับ ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งจริง ๆ มีมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าจะตั้งแต่ iOS 14 นะครับ และ iOS 15 ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ผมก็มาเสริมกันไปเป็นลูกเล่นใน iOS ละกันนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยหูฟัง หูของเราเนี่ยต้องอยู่กับเราไปนานๆ ดังนั้น ควรดูแลให้ดีนะครับ ไปเรียนรู้และตั้งค่าอย่างไรก็ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยแล้ว 1 นิ้วปัดขวา
การตั้งค่า รายการใหม่ 2 รายการ
สำหรับผู้ใช้งาน Voice Over นะครับ
แต่สองครั้ง เพื่อเปิด
ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้ามาตามได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปก็เข้ามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บ
การตั้งค่า
หรือ Setting นะครับ เข้ามาที่ Setting แล้วไปที่เสียงและการสั่น น่าจะเป็น Sound and Vibration นะครับ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
ค้นหามรคามซิทที่ชาคำแนะนำ Apple App โหมดเครื่องบินปิด
ขวา ขวาจนเจอเสียงและการสั่น
Wi-Fi ลิเทอร์บลูทูธเปิด เซลลูล่า ปุ่ม Hotspot ส่วนบุคคล การแจ้งเตือน เสียง และการสั่นปุ่ม
เจอแล้วครับ เสียงและการสั่นจนเจอเมนูนี้นะครับ ถ้าปัดเลยก็ 1 นิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา Sound and Vibration เสียงและการสั่น 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บปุ๊บ
การสั่น หัวข้อ
การสั่นหัวข้อ ปัดไปหาหัวข้อ 1 นิ้วปัดขวานะครับ จนเจอความปลอดภัยหูฟังครับผม 1 นิ้วปัดขวา
สั้นเวลาเปิดเสียงเปิดสั้นเวลาปิดเสียง
ขวาอีกครับ ขวาอีก
เสียงหูฟังหัวข้อ
ขวาอีก
ความปลอดภัยหูฟังปุ่ม
เจอแล้วความปลอดภัยหูฟัง 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปเลยครับ
การแจ้งเตือนหูฟัง ปิด
การแจ้งเตือนหูฟังปิด
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลยนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเปิด
เปิด
เราไปอ่านรายละเอียดกันครับ หลังจากเปิดแล้วจริงๆต้องอ่านก่อนแล้วค่อยมาเปิดนะ แต่เราเปิดก่อนแล้วก็ 1 นิ้วปัดขวาอ่านรายละเอียดกัน
การแจ้งเตือนหูฟัง 0 มีกราฟเสียง แกน x คือ เดือน แกน y คือจำนวนการแจ้งเตือน มีชุดข้อมูล 1 ชุด
อ้าว ของผมอ่ะมีเคยไปเปิดมาแล้ว เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้มีสรุปอยู่นะครับ ว่าการแจ้งเตือนหูฟังผมเป็นยังไง ปัดขวาอ่านรายละเอียดต่อกันครับ
ในการปกป้องการได้ยินของคุณ iPhone จะวัดระดับเสียงหูฟัง ถ้าคุณฟังเสียงเกินขีดจำกัดที่แนะนำ 7 วัน คุณจะได้รับการแจ้งเตือน และระดับเสียงจะถูกลดความดังลง เรียนรู้เพิ่มเติม แต่สองครั้ง
คือตรงนี้เป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเราฟังอะไรนานๆเกิน 7 วันและดังมากๆ เขาก็จะมีการเตือนมาว่าคุณฟังเยอะไปนะ เราอยากให้คุณลดลงนะแต่ทางที่ดีครับ ปัดขวาต่อครับ
ลดเสียงดัง ปิด
ลดเสียงดัง
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
1 นิ้วแตะ 2 ครั้งที่เขาบอกปิดเนี่ยผมอยากให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งให้เปิด ผมเป็นห่วงคุณนะ แล้วผมก็เป็นห่วงผมเอง ผมก็เลยต้องมาเปิดของผมด้วย 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเปิด
เปิด
ลดเสียงดังเนี่ยเปิดครับ รายละเอียดเป็นยังไงปัดขวาครับ
85 เดซิเบล ดังเท่าเสียงการจราจรที่วุ่นวายในเมือง
เดี๋ยวนะครับ
ลดเสียงดัง เปิด
เดี๋ยวเราไปอ่านรายละเอียดก่อน
85 เดซิเบลระดับเดซิเบล 80 iPhone ของคุณสามารถวิเคราะห์เสียงหูฟัง และลดเสียงที่เกินระดับเดซิเบลที่กำหนดได้ เรียนรู้เพิ่มเติม
เขาบอกว่า iPhone ของเราเนี่ยจะวิเคราะห์ได้นะครับว่าเสียงดังเกิน
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบ
แล้วเราควรที่จะตั้งไว้นะครับ เขา ตั้งไว้ว่า 85 เดซิเบลเนี่ยคือตั้งเป็นค่ามาตรฐานให้เรา เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ เราปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
85 เดซิเบล ดังเท่าเสียงการจราจรที่วุ่นวายในเมือง
เขาก็จะมีการบอกไว้ว่า 85 เดซิเบลเนี่ยเท่ากับดังเท่ากับการจราจรภายในเมืองโหกรุงเทพนี่จะเกิน 85 ไหมก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กซานฟรานซิสโกลอนดอนปักกิ่งโตเกียวหรือจะเป็นไทเปจะเป็น ตัวเปียงยางหรือจะเป็น ในส่วนของโฮจิมินห์สิงคโปร์ ที่ไหนก็ตามที่มีการจราจรเยอะแยะมากมายเนี่ยครับผมก็ต้องบอกว่า นะ85 เดซิเบลเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค จะที่ไหนก็ตามผม ก็ต้องบอกว่า
ลด 85 เดซิเบล ดังเท่าเสียงการจราจรที่วุ่นวายในเมือง
โอ้85 เดซิเบล ดังเท่ากับเสียงการจราจรที่วุ่นวายในเมืองไม่ว่าจะเป็นโอ้กรุงเทพเราจะเป็นไงเนาะเชียงใหม่หรือจะเป็นนครราชสีมาก็อาจจะใกล้เคียงหรือไม่เท่ากันเนาะก็เมืองใหญ่ๆน่าจะเป็นนิวยอร์กซานฟรานซิสโกเมลเบิร์นลอนดอนปักกิ่งโตเกียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่า85 เดซิเบลเขาบอกเท่านี้เท่ากับการจราจรภายในเมืองปัดขวาครับ
ระดับเดซิเบล 85 เดซิเบล สามารถปรับได้
เราสามารถปรับเพิ่มลดได้ครับ
ใช้1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
เพื่อให้ดูแลสุขภาพหูของเราแต่ว่าค่ามาตรฐานเขาก็คือ85นะครับผมคือถ้าดังเป็น100เนี่ยก็คงไม่ไหวเนาะหนึ่งนิ้วปัดลง
80 เดซิเบล
เนี่ย 80หนึ่งนิ้วปัดขึ้นก็คือเพิ่ม
85 เดซิเบล
ลดเพิ่มทีละ5เดซิเบลนะครับก็ผมขอลองใช้แบบ85เดซิเบลอย่างที่เขาบอกว่าถ้าดังเกินอย่างนี้ก็ให้มันลดลงมาเหลือประมาณนี้เนาะใช่ไหมอ่ะโอเคครับ ผมต้องบอกว่าผมไปลองอีกอันนึงดีกว่าเนาะผม
การ
home ออกมาแล้วเข้าไปที่ศูนย์ควบคุม
ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิดขนาดข้อความ
ผมเคยพาตั้งค่าก็คือ
อุปกรณ์รับฟังปุ่ม
อุปกรณ์รับฟังที่มาอยู่ในศูนย์ควบคุมก็คือไปเปิดเสียง
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการ
background เสียงเบื้องหลังนะครับหรือ background sound เดี๋ยวผมจะ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ซานหนึ่งรานเสียงเบื้องหลัง
แล้วปัดขวามา
ปิด ปุ่ม
เสียงเบื้องหลังให้เปิด 1นิ้วแตะ2 ครั้งเปิด
แต่สองครั้งเสียงเบื้องหลังลำธาร
ใน iOS เนี่ยถึงแม้ว่าเราปรับเต็ม 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเบื้องหลังเนี่ย1นิ้วปัดขวามา
ระดับเสียงของลำธาร 50 สามารถปรับได้
เดี๋ยวผม 1นิ้วปัดขึ้นให้เต็ม 100เลย
ใช้ 60 70 80 90 100
ก็ไม่ได้ทำร้ายหูเรานะครับเพราะว่าเสียงพวกนี้มันไม่ได้ดังเหมือนการจราจรเหมือนไปอยู่ในคอนเสิร์ตหรือไปอยู่ในเขาเรียกว่าที่เขาเปิดเพลงดังๆนะครับผมหรือเข้าไปในโรงหนังที่เป็นหนังบู๊แอคชั่นหนึ่งนิ้วปัดลงคืนมา
9 80 70 60 50
ดังนั้น การที่คุณใช้เสียงเบื้องหลังหรือ background sound เนี่ย ก็ผมว่าทำให้หูเราสบายแล้วก็สมอง ปลอดโปร่งด้วย ใครที่ยังไม่เรียนรู้เรื่อง background sound หรือเสียงเบื้องหลัง เรียนรู้บทก่อนหน้าได้นะครับ โอเคหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ฟังสด เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสียงที่เสียงเบื้องหลัง
ปัดขวาอีก
เปิด ปุ่ม
เปิดอยู่ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ปิด
เสียงเบื้องหลัง
ดังนั้น
ปิด
วันนี้ที่พาแนะนำ iOS tip นี้
อุปกรณ์รับ ฟังปุ่ม
แหมผมเองไม่ได้เปิดตั้งแต่ตอน iOS 14 นะ
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบ
แต่มาแนะนำตอน iOS 15 เลย ก็ต้องบอกว่าตั้งได้ทั้ง 2 iOS นะครับ หรือก่อนหน้าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกว่าควรตั้งไว้เพื่อดูแลสุขภาพหู ให้หูอยู่กับเราไปนานๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้กันต่อไป ผมก็ต้องยอมรับเลยว่าหูสองฝั่งของผมได้ยินไม่เท่ากันแล้วครับตอนนี้ ดังนั้นก็เป็นความห่วงใยจากทาง Apple ส่งต่อมายังนายหมอคอม นายหมอคอม เจอเมนูก็ส่งต่อไปยังเพื่อนๆ ใครที่รู้แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ ท่านที่ยังไม่ทราบ เพื่อที่จะปกป้องและดูแลหูของคุณและครอบครัวต่อไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบริการหมอคอม 1414 plus วันนี้ผมสีโชควรินันท์ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว